โอเคป่ะฉันไปแล้วนะ ฉันไม่ได้ปิดไลฟ์ฉันไม่ได้มีอะไรบางอย่างปิดไลฟ์มาหลายครั้งแล้วใช่ไหม ปิดไลฟ์ด้วยอะไรดีนะ อ่ะนึกออกละ ฉันให้พวกนายดูเท้าฉัน ก่อนปิดไลฟ์ดูทำไมก็ไม่รู้แต่ดูซะดูซะไม่ค่อยได้เห็นเท้าใช่ไหมนี่ไงดูซะดูซะดูซะ เป็นไงเป็นไงไม่ค่อยได้เห็นเท้าฉันใช่ไหม แหม เงียบ ดูเท้าอีกดูเท้าอีกดูเท้าอีก นี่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 ชึบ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  โอเค bye bye เท้าฉันหน่อย bye bye เท้าฉัน bye bye เท้าฉันด้วยนี่ดึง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  bye bye เท้าฉันเร็วเหยียบผมทีไอ้อีนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย bye bye ไปดีกว่าก่อนที่จะมีใครมาเห็นมากกว่านี้